คุณเคยรู้สึกเหมือนมีบางอย่างติดคอ แม้ว่าจะดื่มน้ำมากแค่ไหนก็ไม่หายหรือไม่ คุณไอไม่หยุด แต่ก็ไม่สามารถกำจัดเสมหะที่น่ารำคาญนี้ออกไปได้ ความไม่สบายตัวนี้อาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าตลอดวัน และไม่สามารถจดจ่อกับงานหรือกิจวัตรประจำวันได้ แต่ที่แย่ไปกว่านั้นคือ ยิ่งไอ ยิ่งพยายามขากเสมหะ เสมหะก็ยิ่งเหนียวข้นขึ้น คุณอาจเคยลองใช้ยาแต่ก็กังวลเรื่องผลข้างเคียง แล้วจะทำอย่างไรดี
หากนี่คือปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ขอให้ดูวิดีโอนี้จนจบ เพราะวันนี้เราจะมาเผย เก้า วิธีธรรมชาติที่ง่ายแต่ได้ผลดีเยี่ยม ในการกำจัดเสมหะและลดน้ำมูก โดยไม่ต้องพึ่งยา แต่ก่อนจะเริ่มต้น คุณเคยลองใช้วิธีรักษาเสมหะแบบธรรมชาติไหม หากเคย ลองแบ่งปันในคอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อให้คนอื่นได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของคุณ และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่มีประโยชน์เพิ่มเติม
ตอนนี้มาค้นหากันว่าทำไมร่างกายของเราถึงมีเสมหะสะสม และวิธีขจัดมันให้หมดไปอย่างถาวร
ทำไมร่างกายถึงมีเสมหะสะสม คุณรู้หรือไม่ว่าเสมหะไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะเวลาที่คุณป่วย ในความเป็นจริง ร่างกายของเราผลิตน้ำมูกและเสมหะตลอดเวลา เพื่อช่วยรักษาความชุ่มชื้นของทางเดินหายใจและดักจับฝุ่น แบคทีเรีย และสิ่งแปลกปลอมอื่นๆ ก่อนที่พวกมันจะเข้าสู่ปอด
อย่างไรก็ตาม ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อร่างกายผลิตเสมหะมากเกินไป โดยเฉพาะเมื่อคุณเป็นหวัดภูมิแพ้ หรือสัมผัสกับสารกระตุ้น เช่น ควันบุหรี่ ฝุ่นละออง หรือสารเคมีต่างๆ เมื่อเป็นเช่นนี้ เสมหะจะเริ่มเหนียวข้นและจับตัวกันแน่น ซึ่งแทนที่จะปกป้องทางเดินหายใจ มันกลับอุดกั้น ทำให้รู้สึกคัดจมูก เจ็บคอ และไม่สบายตัวอย่างต่อเนื่อง
อะไรเป็นสาเหตุของการมีเสมหะมากเกินไป
มีหลายปัจจัยที่อาจทำให้ร่างกายผลิตเสมหะมากขึ้น เช่น
การติดเชื้อทางเดินหายใจ หากคุณเป็นหวัด หลอดลมอักเสบ หรือปอดบวม ร่างกายจะผลิตเสมหะมากขึ้น เพื่อช่วยกำจัดแบคทีเรีย และไวรัสออกจากทางเดินหายใจ ภูมิแพ้ต่อการได้รับสารก่อภูมิแพ้ เช่น ละอองเกสร ขนสัตว์ หรือฝุ่น สามารถกระตุ้นให้ร่างกายผลิตน้ำมูกและเสมหะมากขึ้น เพื่อล้างสิ่งแปลกปลอมออกไป มลภาวะทางอากาศ การสูดดมควันบุหรี่ ฝุ่นละอองจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือสารเคมี อาจทำให้เยื่อบุทางเดินหายใจระคายเคือง และเพิ่มการสร้างเสมหะ
อาหารบางชนิด คุณรู้หรือไม่ว่าอาหารบางประเภทสามารถทำให้ร่างกายสร้างน้ำมูกมากขึ้น ผลิตภัณฑ์จากนม เช่น นมวัวและชีส อาจทำให้เสมหะข้นและกำจัดออกได้ยากขึ้น โรคเรื้อรัง ผู้ที่มีภาวะทางเดินหายใจ เช่น โรคหืดไซนัสอักเสบ หรือโรคกรดไหลย้อน จี อี อาร์ ดี มักจะมีแนวโน้มที่จะมีเสมหะสะสมมากกว่าปกติ
ดังนั้นเสมหะจึงไม่ใช่แค่สัญญาณของอาการป่วยเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงสุขภาพโดยรวมของระบบทางเดินหายใจของคุณอีกด้วย แต่ไม่ต้องกังวล คุณสามารถควบคุมและกำจัดเสมหะได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยวิธีธรรมชาติ
คุณเคยมีอาการเสมหะสะสมเป็นเวลานานหรือไม่ หากเคย ลองแชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง ตอนนี้ไปดูกันว่า เก้า วิธีธรรมชาติที่ช่วยขจัดเสมหะและน้ำมูกมีอะไรบ้าง
ตอนนี้เราได้เข้าใจแล้วว่าทำไมร่างกายถึงผลิตเสมหะมากเกินไป มาดูกันว่า เก้า วิธีธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพที่สุด ในการช่วยขจัดเสมหะและทำให้ทางเดินหายใจโล่งขึ้นมีอะไรบ้าง วิธีเหล่านี้ง่าย ปลอดภัย และไม่ต้องพึ่งยา
วิธีที่ หนึ่ง กินถั่วและเมล็ดพืชเพื่อลดเสมหะและบำรุงปอด คุณรู้หรือไม่ว่า ถั่วและเมล็ดพืชบางชนิดสามารถช่วยลดเสมหะและทำให้ปอดแข็งแรงขึ้นได้ อาหารเหล่านี้อุดมไปด้วยโอเมก้า สาม วิตามิน อี และสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยลดการอักเสบของทางเดินหายใจและป้องกันการผลิตเสมหะที่มากเกินไป
ทำไมถั่วและเมล็ดพืชช่วยลดเสมหะ เพราะอุดมไปด้วยโอเมก้า สาม กรดไขมันชนิดนี้ช่วยลดการอักเสบของทางเดินหายใจ และป้องกันการสะสมของเสมหะ ช่วยให้ปอดทำงานได้ดีขึ้น มีงานวิจัยที่พบว่าคนที่บริโภคโอเมก้า สาม มากขึ้น มีสุขภาพปอดที่ดีขึ้น และมีโอกาสเกิดภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจน้อยลง วิตามิน อี และสารต้านอนุมูลอิสระ ในอัลมอนด์และวอลนัท มีสารอาหารที่ช่วยปกป้องเซลล์ปอดจากสารระคายเคือง และช่วยขับเสมหะออกจากร่างกายได้ง่ายขึ้น
จะเพิ่มถั่วและเมล็ดพืชในอาหารได้อย่างไร กินอัลมอนด์วอลนัทหรือเมล็ดเจีย เป็นของว่างทุกวัน โรยเมล็ดแฟลกหรือเมล็ดเจีย ลงในโยเกิร์ตสมูทตี้ หรือข้าวโอ๊ตเพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ ใช้เนยอัลมอนด์หรือเนยถั่วลิสงแบบธรรมชาติ แทนเนยจากนมเพื่อลดการบริโภคอาหารที่อาจเพิ่มการผลิตเสมหะ
เพียงเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในอาหารของคุณก็สามารถช่วยลดเสมหะและทำให้หายใจโล่งขึ้นได้ คุณเคยลองเพิ่มถั่วและเมล็ดพืชในอาหารของคุณไหม ลองแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์
วิธีที่ สอง ดื่มน้ำให้มากขึ้น เพื่อทำให้เสมหะบางลง หนึ่งในวิธีที่ง่ายและได้ผลที่สุดในการลดเสมหะคือ การดื่มน้ำให้เพียงพอ หากร่างกายขาดน้ำ เสมหะในทางเดินหายใจจะข้นและเหนียว ทำให้ไอออกมาได้ยากขึ้น แต่ถ้าคุณดื่มน้ำมากพอ เสมหะจะบางลงและเคลื่อนตัวออกจากร่างกายได้ง่ายขึ้น
ทำไมน้ำถึงช่วยกำจัดเสมหะ ช่วยให้ทางเดินหายใจชุ่มชื้น ป้องกันไม่ให้เสมหะเหนียวข้นจนระคายเคืองคอ สนับสนุนกระบวนการทำความสะอาดของร่างกาย น้ำช่วยให้ขนเซลล์เล็กๆ เซเลีย ในทางเดินหายใจทำงานได้ดีขึ้นเพื่อกำจัดฝุ่น แบคทีเรีย และเสมหะส่วนเกิน ลดการระคายเคืองคอ ทำให้คอโล่งขึ้น และลดอาการไอจากเสมหะสะสม
ควรดื่มอะไรบ้าง ชาสมุนไพรอุ่นๆ เช่น ชาขิง ชาเปปเปอร์มินต์ หรือชาชะเอมเทศ ซึ่งมีคุณสมบัติต้านการอักเสบและช่วยขับเสมหะ น้ำอุ่นกับมะนาวและน้ำผึ้ง ช่วยทำความสะอาดทางเดินหายใจ บรรเทาอาการระคายเคือง และเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ซุปหรือน้ำซุปกระดูก อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่ช่วยให้ร่างกายชุ่มชื้น และทำให้เสมหะหลุดออกได้ง่ายขึ้น
หลังจากที่โดราเอ
เคล็ดลับการดื่มน้ำให้ได้ผลดีที่สุด ดื่มน้ำอย่างน้อย แปด แก้วต่อวัน หรือมากกว่านั้น หากคุณมีอาการไอหรือคัดจมูก เลือกเครื่องดื่มอุ่นๆ แทนเครื่องดื่มเย็น เพราะความร้อนช่วยทำให้เสมหะหลุดออกง่ายขึ้น หลีกเลี่ยงคาเฟอีนและแอลกอฮอล์มากเกินไป เพราะอาจทำให้ร่างกายขาดน้ำและทำให้เสมหะเหนียวขึ้น
การดื่มน้ำให้เพียงพอเป็นวิธีที่ง่ายแต่ทรงพลังในการกำจัดเสมหะ และช่วยให้หายใจสะดวกขึ้น คุณชอบดื่มน้ำอุ่นเมื่อมีอาการคัดจมูกหรือไม่ ลองแบ่งปันวิธีที่คุณใช้ดูแลตัวเองในคอมเมนต์
วิธีที่ สาม รักษาความอบอุ่นของร่างกายเพื่อลดเสมหะ อุณหภูมิของร่างกายมีผลอย่างมากต่อสุขภาพของระบบทางเดินหายใจ เมื่อร่างกายสัมผัสกับอากาศเย็น ทางเดินหายใจและลำคออาจเกิดการระคายเคือง ส่งผลให้ร่างกายผลิตเสมหะมากขึ้น ดังนั้นการรักษาความอบอุ่นจึงเป็นวิธีที่ช่วยลดอาการคัดจมูกและทำให้เสมหะถูกขับออกจากร่างกายได้ง่ายขึ้น
ทำไมการรักษาความอบอุ่นจึงช่วยลดเสมหะ ช่วยให้ทางเดินหายใจผ่อนคลาย อากาศเย็นอาจทำให้หลอดลมหดตัว ส่งผลให้เสมหะเหนียวข้นขึ้น การทำให้ร่างกายอบอุ่นจะช่วยเปิดทางเดินหายใจ และช่วยให้เสมหะเคลื่อนตัวออกได้ดีขึ้น เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน เมื่อร่างกายอบอุ่น ระบบภูมิคุ้มกันจะทำงานได้ดีขึ้น ช่วยป้องกันการติดเชื้อที่อาจทำให้เสมหะเพิ่มขึ้น ช่วยให้ปอดทำความสะอาดตัวเองได้ดีขึ้น เมื่อร่างกายอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสม ระบบขนเซลล์เล็กๆ เซเลีย ในปอดจะทำงานได้ดีขึ้น ช่วยขจัดสิ่งสกปรกและเสมหะออกจากทางเดินหายใจ
วิธีทำให้ร่างกายอบอุ่นอย่างมีประสิทธิภาพ สวมใส่เสื้อผ้าที่ให้ความอบอุ่น โดยเฉพาะบริเวณลำคอและหน้าอก เมื่ออากาศเย็น อาบน้ำอุ่น ไอน้ำจากน้ำอุ่นช่วยคลายเสมหะ และทำให้ระบบทางเดินหายใจโล่งขึ้น ดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆ เช่น ชาขิง ชาเปปเปอร์มินต์ หรือชาสมุนไพรอื่นๆ เพื่อรักษาอุณหภูมิของร่างกายและช่วยละลายเสมหะ ใช้เครื่องทำความชื้นในอากาศ หากคุณอาศัยอยู่ในบริเวณที่อากาศแห้งและเย็น เครื่องทำความชื้นสามารถช่วยป้องกันไม่ให้เยื่อบุทางเดินหายใจแห้ง และลดการผลิตเสมหะส่วนเกิน
การรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้อบอุ่นไม่เพียงช่วยลดเสมหะ แต่ยังช่วยปกป้องระบบทางเดินหายใจจากโรคที่เกี่ยวข้องกับอากาศเย็นอีกด้วย คุณให้ความสำคัญกับการรักษาความอบอุ่นของร่างกายเมื่ออากาศเย็นหรือไม่ ลองแบ่งปันเคล็ดลับของคุณในคอมเมนต์
วิธีที่สี่ กินผลไม้ที่มีเอนไซม์และวิตามินซีสูง ผลไม้ไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งสารอาหารที่ดีต่อร่างกายเท่านั้น แต่ยังช่วยลดเสมหะและทำให้ร่างกายสามารถกำจัดน้ำมูกออกได้ง่ายขึ้น ผลไม้บางชนิดมีเอนไซม์และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยย่อยสลายเสมหะที่เหนียวข้น ทำให้ร่างกายขับออกได้เร็วขึ้น
ทำไมผลไม้ถึงช่วยลดเสมหะ โบรมีเลนในสับปะรด เป็นเอนไซม์ธรรมชาติที่มีคุณสมบัติต้านการอักเสบ ช่วยละลายเสมหะและลดการระคายเคืองในทางเดินหายใจ วิตามินซีเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ผลไม้ที่อุดมด้วยวิตามินซี เช่นส้ม มะนาว กีวี ช่วยป้องกันการติดเชื้อและลดการผลิตเสมหะส่วนเกิน ไฟเบอร์ช่วยกำจัดสารพิษ ผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูง เช่น แอปเปิลและลูกแพร ช่วยให้ร่างกายกำจัดสารพิษที่อาจทำให้เกิดปัญหาทางเดินหายใจ
จะเพิ่มผลไม้ในอาหารได้อย่างไร กินผลไม้สดทุกวันเพื่อรับประโยชน์จากเอนไซม์และวิตามินซีอย่างเต็มที่ ดื่มน้ำสับปะรดหรือน้ำส้มในตอนเช้าเพื่อช่วยล้างเสมหะออกจากร่างกาย ทำสมูทตี้ที่มีส่วนผสมของผลไม้หลากหลายชนิดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขจัดเสมหะ
การเพิ่มผลไม้ในอาหารประจำวันสามารถช่วยลดเสมหะ ลดอาการคัดจมูก และเสริมสร้างสุขภาพของปอดได้เป็นอย่างดี คุณกินผลไม้ประเภทใดบ่อยที่สุด ลองแชร์ในคอมเมนต์
วิธีที่ห้า ใช้เครื่องเทศจากธรรมชาติเพื่อช่วยละลายเสมหะ เครื่องเทศบางชนิดไม่เพียงแต่เพิ่มรสชาติให้กับอาหาร แต่ยังมีคุณสมบัติทางยาที่ช่วยขจัดเสมหะ ลดการอักเสบ และทำให้ระบบทางเดินหายใจสะอาดขึ้น สมุนไพรและเครื่องเทศที่สามารถช่วยได้ได้แก่ ขิงขมิ้น กระเทียม และพริก ซึ่งช่วยให้ร่างกายสามารถขับเสมหะออกจากปอดได้ง่ายขึ้น
ทำไมเครื่องเทศช่วยลดเสมหะ ขิง อุดมไปด้วยสารจินเจอรอล ซึ่งมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ช่วยให้ทางเดินหายใจโล่งขึ้น และลดการระคายเคืองที่เกิดจากเสมหะ ขมิ้น มีสารสำคัญ คอคูมิน เคอร์คิวมิน ซึ่งช่วยลดการอักเสบของหลอดลม เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการหลอดลมอักเสบหรือโรคหืด กระเทียม อุดมไปด้วยอะลิซิน allicin ซึ่งเป็นสารต้านจุลชีพตามธรรมชาติ ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และไวรัสที่อาจทำให้เกิดเสมหะ พริก มีแคปไซซิน capsaicin ที่ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายขับเสมหะออกมาได้ง่ายขึ้น
จะใช้เครื่องเทศเพื่อลดเสมหะได้อย่างไร ดื่มชาขิงและขมิ้น ช่วยบรรเทาอาการระคายเคืองคอและลดเสมหะ กินกระเทียมสด หรือใช้เป็นส่วนประกอบในอาหารประจำวันเพื่อเสริมภูมิคุ้มกัน เติมพริกหรือพริกไทยดำลงในอาหารเพื่อช่วยกระตุ้นให้ร่างกายขับเสมหะออกมาได้เร็วขึ้น
การใช้เครื่องเทศจากธรรมชาติสามารถช่วยลดเสมหะ ทำให้หายใจสะดวกขึ้น และส่งเสริมสุขภาพของปอด คุณเคยใช้เครื่องเทศตัวไหนในการลดเสมหะหรือไม่ ลองแชร์ในคอมเมนต์
วิธีที่ หก ใช้สมุนไพรเพื่อช่วยขับเสมหะ สมุนไพรบางชนิดถูกใช้มานานหลายศตวรรษเพื่อช่วยบรรเทาอาการไอ ลดเสมหะ และทำให้ทางเดินหายใจสะอาดขึ้น สมุนไพรที่มีคุณสมบัติดีเยี่ยมในเรื่องนี้ได้แก่ เปปเปอร์มินต์โหระพา ใบชะพลู ชะเอมเทศ และดอกคาโมไมล์ ซึ่งช่วยให้ร่างกายสามารถกำจัดเสมหะออกจากปอดได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ทำไมสมุนไพรถึงช่วยลดเสมหะ เปปเปอร์มินต์ อุดมไปด้วย เมนทอล เมนทอล ที่ช่วยเปิดโพรงจมูกและละลายเสมหะที่อุดตัน โหระพา และใบชะพลู มีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย และช่วยลดการระคายเคืองในลำคอ ชะเอมเทศ มีคุณสมบัติช่วยปลอบประโลมเยื่อบุลำคอ ลดการอักเสบ และช่วยให้ขับเสมหะออกมาได้ง่ายขึ้น ดอกคาโมไมล์ มีฤทธิ์ต้านการอักเสบและช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย ลดอาการคัดจมูก
จะใช้สมุนไพรเพื่อลดเสมหะได้อย่างไร ดื่มชาเปปเปอร์มินต์หรือชาชะเอมเทศ ช่วยให้ลำคอชุ่มชื้นและขับเสมหะได้ดีขึ้น ต้มใบโหระพาหรือใบชะพลู ดื่มน้ำที่ได้เพื่อลดการไอและละลายเสมหะ สูดไอน้ำจากเปปเปอร์มินต์ ต้มน้ำร้อนแล้วเติมใบเปปเปอร์มินต์หรือใช้น้ำมันหอมระเหย จากนั้นสูดไอน้ำเพื่อช่วยเปิดทางเดินหายใจ
สมุนไพรเป็นวิธีธรรมชาติที่ช่วยลดเสมหะได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย คุณเคยลองใช้ชาสมุนไพรหรือสูตรไอน้ำเพื่อบรรเทาอาการคัดจมูกหรือไม่ ลองแชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์
วิธีที่ เจ็ด ใช้น้ำมันหอมระเหยเพื่อช่วยให้หายใจสะดวกขึ้น น้ำมันหอมระเหยไม่เพียงแต่ให้กลิ่นหอมที่ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย แต่ยังมีสรรพคุณช่วยเปิดทางเดินหายใจ ลดการอักเสบ และทำให้เสมหะถูกขับออกได้ง่ายขึ้น น้ำมันหอมระเหยที่มีประสิทธิภาพสูงในการลดเสมหะ ได้แก่ ยูคาลิปตัส เปปเปอร์มินต์ทีซี และโรสแมรี่ ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยลดน้ำมูกและบรรเทาอาการคัดจมูก
ทำไมน้ำมันหอมระเหยช่วยลดเสมหะ น้ำมันยูคาลิปตัส Eucalyptus oil มีสารยูคาลิปตอล Eucalyptol ที่ช่วยสลายเสมหะและเปิดโพรงจมูก น้ำมันเปปเปอร์มินต์ Peppermint oil อุดมไปด้วยเมนทอล ช่วยให้หายใจสะดวกขึ้น และลดอาการคัดจมูก น้ำมัน ที ซี Tea Tree Oil มีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรียและไวรัส ช่วยลดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ น้ำมันโรสแมรี่ Rosemary Oil ช่วยให้กล้ามเนื้อทางเดินหายใจผ่อนคลาย ลดอาการหลอดลมอักเสบ
จะใช้น้ำมันหอมระเหยเพื่อลดเสมหะได้อย่างไร สูดดมไอน้ำผสมน้ำมันหอมระเหย หยดน้ำมันยูคาลิปตัสหรือเปปเปอร์มินต์ลงในน้ำร้อน จากนั้นใช้ผ้าคลุมศีรษะแล้วสูดไอน้ำเข้าไป ห้าถึงสิบ นาที กระจายกลิ่นด้วยเครื่องพ่นไอน้ำ ใช้น้ำมันทีซีหรือโรสแมรี่ในเครื่องกระจายกลิ่น เพื่อช่วยให้หายใจสะดวกตลอดทั้งวัน ทาน้ำมันหอมระเหยที่หน้าอก ผสมน้ำมันยูคาลิปตัสหรือเปปเปอร์มินต์กับน้ำมันพืช เช่น น้ำมันมะพร้าว แล้วทาที่หน้าอกเพื่อช่วยเปิดโพรงจมูก
การใช้น้ำมันหอมระเหยเป็นวิธีธรรมชาติที่ช่วยให้ระบบทางเดินหายใจโล่งขึ้น และลดเสมหะอย่างได้ผล คุณเคยลองสูดดมไอน้ำหรือนวดน้ำมันหอมระเหย เพื่อช่วยลดอาการคัดจมูกหรือไม่ ลองแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์
วิธีที่ แปด กลั้วคอและอบไอน้ำด้วยน้ำเกลือเพื่อลดเสมหะ น้ำเกลือเป็นหนึ่งในวิธีที่ง่ายแต่มีประสิทธิภาพสูงในการฆ่าเชื้อลดเสมหะ และบรรเทาอาการระคายเคืองในลำคอ ไม่ว่าจะใช้กลั้วคอหรือสูดไอน้ำจากน้ำเกลือ วิธีนี้สามารถช่วยให้เสมหะเหลวลง และขับออกจากร่างกายได้ง่ายขึ้น
ทำไมน้ำเกลือช่วยลดเสมหะ ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไวรัส เกลือมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อโรคตามธรรมชาติ ช่วยป้องกันการติดเชื้อในลำคอและทางเดินหายใจ ทำให้เสมหะเหลวขึ้น การกลั้วคอหรือสูดไอน้ำจากน้ำเกลือช่วยให้เสมหะอ่อนตัวลง ทำให้ไอหรือขับออกจากร่างกายได้ง่าย ลดการระคายเคืองในลำคอ ช่วยบรรเทาอาการไอและอาการคันคอที่เกิดจากเสมหะสะสม
วิธีใช้น้ำเกลือเพื่อลดเสมหะ กลั้วคอด้วยน้ำเกลืออุ่น ผสมเกลือ หนึ่ง ช้อนชาในน้ำอุ่น หนึ่ง แก้ว กลั้วคอเป็นเวลา สามสิบ วินาทีแล้วบ้วนทิ้ง ทำวันละ สองถึงสาม ครั้ง สูดไอน้ำจากน้ำเกลือ ต้มน้ำร้อนแล้วเติมเกลือลงไป ใช้ผ้าคลุมศีรษะแล้วสูดไอน้ำเข้าไป ห้าถึงสิบ นาที วิธีนี้ช่วยเปิดโพรงจมูกและละลายเสมหะ ล้างจมูกด้วยน้ำเกลือ ใช้สเปรย์น้ำเกลือหรือ Neti Pot ล้างโพรงจมูกเพื่อช่วยขจัดน้ำมูกและสิ่งสกปรกที่สะสมอยู่
น้ำเกลือเป็นวิธีธรรมชาติที่ช่วยให้ระบบทางเดินหายใจสะอาด ลดเสมหะ และช่วยให้หายใจโล่งขึ้น คุณเคยลองกลั้วคอหรือล้างจมูกด้วยน้ำเกลือหรือไม่ ลองแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์
วิธีที่ เก้า ฝึกการหายใจเพื่อช่วยขจัดเสมหะ การฝึกหายใจเป็นวิธีธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพในการเสริมสร้างปอด ช่วยให้เสมหะเคลื่อนตัว และปรับปรุงการทำงานของระบบทางเดินหายใจ เทคนิคการหายใจบางรูปแบบสามารถช่วยให้เสมหะหลุดออกจากปอดได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องออกแรงมาก
ทำไมการฝึกหายใจช่วยลดเสมหะ ช่วยเสริมสร้างปอด การฝึกหายใจลึกๆ ช่วยให้ปอดแข็งแรง และลดการสะสมของเสมหะ ช่วยให้เสมหะเคลื่อนตัวได้ดีขึ้น เทคนิคบางอย่างช่วยกระตุ้นให้ร่างกายกำจัดเสมหะออกมาได้ง่ายขึ้น ลดการอักเสบในทางเดินหายใจ การควบคุมการหายใจช่วยลดความตึงเครียดของปอด และลดการผลิตเสมหะส่วนเกิน
วิธีฝึกหายใจเพื่อลดเสมหะ การหายใจด้วยกระบังลม diaphragmatic breathing หายใจเข้าลึกๆทางจมูก ให้ท้องขยายออก จากนั้นกลั้นไว้ สองถึงสาม วินาที และหายใจออกทางปากช้าๆ ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง เทคนิคไอเบาๆ cough coughing หายใจเข้าลึกๆค้างไว้สักครู่ จากนั้นไอเบาๆ แต่แรงพอให้เสมหะขยับออก วิธีนี้ช่วยกำจัดเสมหะโดยไม่ทำให้ลำคอระคายเคือง การหายใจแบบปากจู Pursed lip breathing หายใจเข้าทางจมูก จากนั้นห่อปากและหายใจออกช้าๆ วิธีนี้ช่วยให้ระบบทางเดินหายใจเปิดกว้างขึ้น
การฝึกหายใจเป็นเครื่องมือที่ง่าย และมีประสิทธิภาพในการช่วยให้ปอดสะอาดและกำจัดเสมหะออกจากร่างกาย คุณเคยลองฝึกหายใจเพื่อช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกหรือไม่ แบ่งปันประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์
คุณคิดว่าวิธีไหนได้ผลดีที่สุดสำหรับคุณ แบ่งปันความคิดเห็นในคอมเมนต์ และหากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามช่องของเราเพื่อรับข้อมูลสุขภาพเพิ่มเติม